เพื่อนๆรู้ไหมว่าบนโลกของเรานั้น ในโลกใต้ท้องทะเลสีครามที่เต็มไปด้วยสีสันของแนวปะการัง มีสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่เปรียบเสมือนกับรอยต่อระหว่างโลกบนบกและโลกใต้ทะเล นั่นก็คืองูสมิงทะเลลายปล้อง มันคืออสรพิษที่ครอบครองหนึ่งในพิษที่ร้ายแรงที่สุดในโลก แต่กลับมีบุคลิกที่สงบเสงี่ยมจนน่าประหลาดใจ ลักษณะทางกายภาพและการปรับตัวของงูสมิงทะเลนั้น มีความโดดเด่นด้วยลำตัวที่มีสีเทาเงินสลับกับปล้องสีดำสนิทตลอดทั้งตัว ส่วนหัวของมันนั้นมักมีสีแต้มเป็นสีเหลืองสดใส ซึ่งเป็นสัญลักษณ์เตือนภัยถึงอันตรายที่ซ่อนอยู่ แต่ถึงแม้ว่าพวกมันจะดูเหมือนกับงูบกทั่วไป แต่ธรรมชาติได้หล่อหลอมให้มันมีหางที่แบนราบเหมือนกับใบพาย เพื่อใช้ในการแหวกว่ายผ่านกระแสน้ำได้อย่างคล่องแคล่ว และความน่าทึ่งที่สุดอยู่ที่ระบบหายใจ ปอดของพวกมันมีความยาวเกือบเท่าลำตัว เพื่อสามารถใช้กักเก็บอากาศ และผิวหนังของมันยังมีความสามารถพิเศษในการดูดซับออกซิเจนจากน้ำได้ถึง1 ใน 5 ของความต้องการทั้งหมดทำให้มันสามารถกบดานอยู่ใต้น้ำได้นานนับชั่วโมง ส่วนวงจรของชีวิตพวกมันนั้น ความย้อนแย้งระหว่างบกและน้ำ ในขณะที่งูทะเลส่วนใหญ่จะออกลูกเป็นตัวในน้ำ แต่งูสมิงทะเลกลับคงวิถีชีวิตแบบบรรพบุรุษดั้งเดิมด้วยการเป็นงูครึ่งบกครึ่งน้ำ พวกมันจะอาศัยในทะเลเพื่อหาอาหารเป็นหลัก นั่นก็คือปลาไหล ตามซอกปะการังโดยใช้พิษทำลายระบบประสาทที่รุนแรงกว่างูเห่าหลายเท่า เพื่อสยบเหยื่อในพริบตา แต่เมื่อถึงเวลาสำคัญของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการย่อยอาหาร การลอกคราบ หรือการขยายพันธุ์ พวกมันจะต้องกลับคืนสู่พื้นแผ่นดิน และมันจะเลื้อยขึ้นไปบนบก บนโขดหินหรือชายหาดที่เงียบสงบ เพื่อวางไข่ และลูกงูที่ฟักออกมาจะต้องเผชิญโลกด้วยตัวเองตั้งแต่วินาทีแรก โดยมุ่งหน้าลงสู่ทะเลเพื่อเริ่มต้นวัฏจักรชีวิตใหม่อีกครั้ง ส่วนนิสัยและพฤติกรรมของพวกมันนั้น แม้จะมีพิษร้ายแรงในระดับที่เพียงแค่ไม่กี่มิลลิกรัม ก็สามารถสังหารมนุษย์ได้แล้ว แต่งูสมิงทะเลกลับเป็นสัตว์ที่ขี้อายและรักสงบ พวกมันแทบไม่เคยโจมตีมนุษย์ก่อนเลย เว้นเสียแต่ก็จะถูกเหยียบหรือถูกคุกคามอย่างรุนแรง ในสายตาของนักดำน้ำนั้น พวกมันคือนักว่ายน้ำที่สง่างามและใจเย็น ซึ่งมักจะว่ายผ่านไปเฉยๆโดยไม่สนใจใคร ส่วนสถานการณ์การอนุรักษ์ของพวกมันนั้น ถือว่าเป็นภัยเงียบที่กำลังคุกคามเลยทีเดียว เพราะในปัจจุบันนั้นแม้องค์กรอนุรักษ์ระดับโลก จะจัดให้มันอยู่ในกลุ่มที่ยังไม่ใกล้สูญพันธุ์ แต่ในความเป็นจริงแล้วประชากรของพวกมันกำลังเผชิญหน้ากับวิกฤตที่มองไม่เห็น การขยายตัวของการท่องเที่ยวทำให้ชายหาดและถ้ำที่เป็นแหล่งวางไข่ถูกทำลายลง ขยะพลาสติกในทะเลกลายเป็นกับดักมรณะสำหรับลูกงูที่เพิ่งลืมตาดูโลก และอุณหภูมิโลกที่สูงขึ้นทำให้สมดุลของเพศและแหล่งอาหารนั้นสั่นคลอน ในประเทศไทย งูชนิดนี้ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย เพื่อรักษาความสมดุลของระบบนิเวศตามแนวชายหาดและปะการัง บทสรุปก็คือ งูสมิงทะเลนั้นไม่ใช่เพียงแค่อสรพิษที่น่าหวาดกลัว แต่มันคือดัชนีชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเล การมีอยู่ของพวกมันนั้นคือเครื่องเตือนใจว่าธรรมชาติมีความซับซ้อนและงดงามเพียงใด การทำความเข้าใจและการอนุรักษ์ถิ่นที่อยู่อาศัยของพวกมันนั้น จึงไม่ใช่แค่การรักษาชีวิตงูตัวหนึ่ง แต่มันคือการรักษาห่วงโซ่อาหาร และมนต์เสน่ห์ของโลกใต้ทะเลให้ยังคงอยู่สืบต่อไป และหากคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอร์ทำคลิปแบบนี้ต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอร์และความรู้รอบโลกขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ